โอเค วันนี้เราจะมา ทำความรู้จักบทบาทให้มากขึ้นนะครับ ในข้างต้นนะครับ ก็คือตอนนี้ผมได้สร้างบทบาทมามากมายแล้ว เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันในเซิร์ฟนี้ บทบาทข้างต้นนะครับ ของผมที่ทำไว้ก็คือต้อนรับ บอสก็คือตัวผมเอง แล้วก็แอดมิน แอดมินเสร็จก็เป็นตัวบอท แล้วก็ตัวเพศนะครับ แล้วก็บทบาทที่ใช้ตลอดก็คือ member สมาชิก คือทุกคนน่ะที่เข้ามาใหม่แล้วแบบ ยังไม่มีบทบาทนะครับ ก็จะเป็นอันเนี้ยเริ่มแรกนะครับ ในการเข้า Discord นะครับ หลังจากคุณเข้าแนะนำตัวเสร็จเรียบร้อย คุณจะได้ member โอเค คุณได้ member มาแล้ว แต่คุณได้ member มาแล้วเสร็จ คุณอาจจะไม่กดสถานะเพศก็ได้ ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ว่ากัน ในข้างต้นนะครับ ไม่กดเพศ ไม่กดอย่างนี้ปุ๊บ แต่ตัวเนี้ยผมจะแยกก็คือบอทแอดมินหรือบอสหรือการต้อนรับไว้แยกอีกต่างหากนะครับ เพราะว่าคือเราอะถ้าเอาแอดมินนะครับ ไว้ตรงเนี้ย ต่ำกว่า member คือสิทธิ์การควบคุมมันจะต่ำกว่า member ครับ มันจะต่ำกว่าสมาชิก มันจะทำให้แบบไม่ทั่วถึง หรือตัวผมอย่างเงี้ยเป็นบอสแต่ว่าต่ำกว่า member ไม่ได้ เราต้องไว้อยู่สูงครับ เพื่อการดูแลควบคุมต่างๆ อย่างเช่นเอาบอสมาดูแลแอดมินอีกทีนึง หรือแอดมินมาดูแล member อีกทีนึงประมาณนี้ มันจะได้ใช้การได้สะดวก ส่วนการอนุญาตนะครับ แล้วแต่ท่านเลยครับว่า คุณจะเอาแบบไหน คุณต้องการให้สมาชิกทำอะไรได้บ้าง ประมาณนี้ การกดรับเพศศึกษานะครับ แล้วก็การแสดงนะครับ คือบอทตัวข้างต้นอ่ะ ผมใช้บอทไอริใช่ป่ะในการแนะนำตัวในการทำบัตร ยินดีต้อนรับอย่างเงี้ย คือ2ตัวเนี้ย ผมเอาไว้ข้างบน เพราะว่าถ้าใครเข้ามาเงี้ย ไอตัวบอทอ่ะมันจะได้เสถียรที่สุด เพราะว่ามันจะแบบเป็นคนนำหน้า เพื่อยินดีต้อนรับและ goodbye คุณ หรือการทำบัตรคุณ ถ้าผมเอาไอรีอ่ะไปไว้ข้างล่างปุ๊บ มันจะทำงานช้ามากๆ ถึงไม่เสถียร ก็เลยเอาบอทตัวเนี้ย ไว้ข้างบนสุด แต่ผมไม่ได้แสดงว่าออนไลน์นะ โอเค ส่วนออนไลน์ ผมเอาบอทยินดีต้อนรับผมมิว มาปุ๊บ ผมก็แสดงออนไลน์ ตัวผมเองเป็นบอส ผมก็โอเค แสดงออนไลน์ แอดมินนี่ผมยังไม่ได้มี ผมก็ยังไม่ได้แสดงออนไลน์ ตัวบอทอย่างเงี้ย ผมเอาบอทเข้ามา บอททำบัตร บอททำบัตรก็คือตัว ของไอรีอ่ะ ผม แยกไว้อีกส่วนหนึ่ง ก็คือผมไม่ได้เปิดตัวนี้ แต่ผมเปิดให้แสดงเห็นตัวนี้แทน เรียงลำดับบอสเสร็จปุ๊บก็เป็นตัวบอท แล้วก็ตัวเพศ ประมาณนี้ แต่ member ก็แสดงด้วยเช่นกัน แต่ มันก็จะขึ้นตลอด ส่วนตัวขีดตัวเนี้ยผมเอามาแบ่ง แบ่งบทบาทเฉยๆให้มันสบายตานะครับ คุณสามารถทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้ ส่วนการห้องการแยกห้องก็เหมือนเดิม ห้องอันนี้ก็เป็นห้องแอดมิน อันนี้เดี๋ยวเป็นชั้นหลัก เดี๋ยวเราก็จะเพิ่มห้องพูดคุย ห้องการสนทนาอะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เสร็จดีในการจะสร้างดิสตอนนี้ แต่จะมาบอกข้างต้นทำเรื่อยๆว่าบอทตัวเนี้ย ควรอยู่ตรงนี้ ตัวเราควรอยู่ตรงนี้ ตัวบอทตัว อันนี้ควรอยู่ตรงนี้ บอทอยู่ตัวดีต้อนรับก็อยู่ตรงเนี้ย คือข้างบนสุด คือคนเข้ามาก็จะเห็นว่าแม่งออนไลน์อยู่นะ ตัวบอสอยู่ตรงนี้ออนไลน์อยู่นะ ตัวบอทออนไลน์อยู่นะ การจัดระดับข้างต้น ส่วนการสวยงามหรือการจัดดิสมันนี้แล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะจัดยังไง ในข้างต้นนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่สามารถรับชมติดตาม กันมาตลอดเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ติดตามคลิปใหม่ได้ที่ช่องของเรานะครับ ขอบคุณครับ อยากรู้อะไรคอมเมนต์มาได้เลยครับ